สวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้แอดมินก็จะพามารู้จักกับ Collection NFT ยอดนิยมนะครับที่เหล่าคนดังยอมจ่ายหลายล้านบาทนะครับเพื่อได้มันมาครอบครองนะครับ NFT ตัวนี้ชื่อว่า Bored Ape Yacht Club นะครับหรือว่า BAYC ก็คือเป็น NFT รูปลิงทำหน้าเบื่อเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า BAYC คืออะไร มีความพิเศษอย่างไรเหล่าคนดังถึงยอมจ่ายหลายล้านบาทเพื่อได้มันมาครอบครอง เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ Bored Ape Yacht Club นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า BAYC ก่อตั้งโดย สี่ นักพัฒนานะครับที่ใช้ชื่อว่า Gargamel Gordon Corner Emperor Tomato Ketchup แล้วก็ No Sass นะครับโดย BAYC นะครับได้ถูกปล่อยบน NFT Marketplace ชื่อดังระดับโลกอย่าง OpenSea ก่อนสร้างปรากฏการณ์นะครับขายคอลเลกชันเจ้า Bored Ape เนี่ยจำนวน หมื่น ชิ้น หมดในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับโดยณวันนั้นนะครับที่เปิดขายวันแรกเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงตัวละ ศูนย์จุดศูนย์แปด อีเทอร์นะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แต่ในปัจจุบันนะครับหากคุณต้องการเป็นเจ้าของเจ้าลิงน่าเบื่อสักตัวนะครับราคา floor price นะครับหรือว่าต่ำสุดที่เราสามารถซื้อได้นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหก อีเทอร์นะครับหรือว่า เจ็ดจุดห้า ล้านบาท ส่วนตัวที่แพงที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับขายไปที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ Ethereum นะครับหรือว่า สองจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ อะไรคือกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้ Bored Ape ประสบความสำเร็จในวงการ NFT ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการขายงาน NFT นะครับในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทนะครับอย่างแรกนะครับคืองาน digital art ที่ศิลปินทำออกมาขาย ก็วาดขึ้นมาใหม่นะครับผลิตออกมาเป็นชิ้นหรือว่าเป็นเซต ส่วนอีกประเภทนะครับเป็นการขายแบบ collection นะครับหรือว่าเป็นโปรเจกต์เหมือนเจ้า Bored Ape นี้นะครับที่ใช้ template เดียวกันแต่ผลิตออกมาจำนวนมากนะครับโดยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับทั้งหน้าตาเสื้อผ้านะครับเครื่องประดับต่างๆซึ่งความแตกต่างนี้เองนะครับทำให้ลิงแต่ละตัวเนี่ยมีมูลค่ามากนะครับและน้อยไม่เท่ากันบางตัวที่โดดเด่นนะครับก็พิเศษจนกลายเป็น rare item ที่มีไม่กี่ตัวในโลก เท่าที่ผมตามอ่านใน Twitter นะครับก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าการที่ราคาของ Bored Ape พุ่งสูงขึ้นเนี่ยมาจาก สอง ปัจจัยนะครับ ข้อแรกนะครับก็มาจากการที่อินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าคนดังต่างๆนะครับเช่น Eminem Stephen Curry นะครับนักบาส เอ็น บี เอ Mark Cuban นะครับเจ้าของทีม Dallas Mavericks Post Malone นะครับและล่าสุดนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับเนย์มาร์นักเตะสัญชาติบราซิเลียนนะครับผู้เล่นทีม พี เอส จี ก็ได้เข้าร่วม Bored Ape Yacht Club ด้วยนะครับโดยล่าสุดนะครับซื้อไป หนึ่ง ตัวที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า Ethereum นะครับหรือว่าประมาณ สิบห้า ล้านบาท แล้วก็เอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ใน Twitter ของเจ้าตัว ประการที่สองนะครับคือมี community ที่เข้มแข็งนะครับ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีการปล่อยขวดเซรั่มกลายพันธุ์นะครับในรูปแบบดิจิตอลที่เจ้าของเจ้าลิงนี้นะครับสามารถนำไปใช้กับลิงตัวเองนะครับ เพื่อสร้างลิงกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Mutant Ape รวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ในโลกจริงด้วยนะครับ มีการจัด meeting ในนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย ฮ่องกง และก็อังกฤษนะครับ เพื่อให้คนที่เป็นเจ้าของเจ้า Bored Ape นะครับได้มาเจอกัน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะสงวนให้เฉพาะผู้ที่ครอบครองเจ้า Bored Ape นี้นะครับ ซึ่งมีแค่ หมื่น ตัวเท่านั้น ดังนั้นการเป็นเจ้าของ Bored Ape นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่สินทรัพย์ดิจิทัลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการครอบครองบัตรผ่านในการเข้า community เหล่านี้ด้วย รวมถึงผลประโยชน์อื่นๆนะครับ เช่น สามารถเข้าถึงเกม Play to Earn นะครับ หรือโอกาสในการ Stake nft เพื่อรับ Reward ได้อีกด้วย และในอนาคตนะครับก็คงมีกิจกรรมอื่นๆนะครับให้ผู้ที่ครอบครอง Bored Ape เนี่ยได้เข้าร่วมอีกมากมาย และมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ ทาง Adidas ก็ได้เข้า collab กับ Bored Ape Yacht Club ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกโฉมวงการแฟชั่นนะครับ เมื่อแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Adidas สนใจเข้าร่วมวงการ nft อย่างเต็มตัว โดยมีการเปิดขายกล่องสุ่ม nft นะครับที่สามารถ redeem เป็นสินค้าแฟชั่น ยี่ห้อ Adidas รุ่น Limited Edition นะครับที่มีเพียงแค่ สามหมื่น ชิ้นบนโลกเท่านั้น ซึ่งในอนาคตนะครับเมื่อเรากด redeem สินค้าเหล่านี้นะครับก็จะส่งตรงถึงบ้านเจ้าของ nft เหล่านี้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ซื้อเนี่ยก็จะได้เข้าไปอยู่ในชุมชน nft แล้วก็ Adidas เนี่ยบอกว่าจะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆในอนาคต เช่น nft AirDrop ซึ่งโมเดลนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลที่ Bored Ape Yacht Club เนี่ยใช้ในการเพิ่มมูลค่าและก็ดึงดูดผู้คนให้ถือ nft สำหรับมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับโมเดลเจ้า Bored Ape เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์แสดงสถานะทางสังคมนะครับ คนดังต่างๆเนี่ยก็เอาเจ้า Bored Ape ไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็คล้ายๆกับเห็นคนขับรถหรูหรือว่าใส่โรเล็กซ์นะครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคงมีกิจกรรมต่างๆออกมามากมายนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้เท่านั้นนะครับ แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตนะครับของไทยเองเนี่ยอาจจะมีคลับลักษณะนี้ออกมาก็ได้ยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มป่าละคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ